ครับผมนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพอผมกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ พาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ การเกี่ยวเขานะครับ ครับตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่คือ กขยี่สิบสองนะครับกำลังทำการ เก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับก ใส่รถ น้องนุ่งเพื่อนนะครับ พอดี รถเจ้าของ มันลงบ่ได้ครับ เนื่องด้วยว่า น้ำ เป่งบ่เบิกบ่บกนะครับนี่ครับ ขี่ต้มแบบหลายนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะครับ ตุลานะครับ หกแปดนะครับนี่ครับ ถ้าเอารถหน่อยลงก็คงจะติดนะครับ ก็เลย เอ่อ ได้ใส่บริการน้องนุ่งเพิ่นนะครับ ก็เพึ่ง ลงทำการเกี่ยวนะครับปีนี้ปีแรก แปลงแรกนะครับแล้วก็ให้เพิ่นเกี่ยว เขาเจ้าของที่เอาไปกินก่อนพุ่นครับ แล้วก็อันนี้ให้นี่ไว้ เอ่อเฮ็ดเมล็ดพันธุ์เพื่อแบ่งปันพี่น้อง นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับข้าวเจ้าหอมสยามกับกำลังออกห่วงนะครับ นี่ครับ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับฝั่งนี้ กำลังทำการเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับกขยี่สิบสองนะครับ ครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักทายมาได้นะครับโทรมาได้จะแบ่งปันแค่ให้เดียวนะครับก็คือเฉพาะให้นี้นะครับ เพราะว่าข้างบนนั้นจะเอาไว้กินนะครับ สำหรับกขยี่สิบสองนะครับเป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ย ปลูกได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับจุดเด่นเม็ดเพิ่นจะออกเข้มๆนะครับออกสีแดงๆนะครับ สีทองแดงนะครับ ปลูกได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับ ผลผลิตนะครับประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อยกิโลต่อไร่นะครับบางเจ้าก็ได้เป็นตัน นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่กับน้ำเลี้ยงนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้ก็เอาไว้ตอบโจทย์พี่น้องหน้าโน่น นะครับหน้าโน่นหน้าดอนนะครับหรือว่า พี่น้องที่ เขาพวกกลุ่มกินนะครับพื้นที่น้อย นะครับเท่ากับเอาไว้ปักดำ เอาไว้ปลูกเป็น ข้าวดอนะครับหรือว่าข้าวกลางนะครับ สำหรับ พิกัดทางบ้านผมนะตอนนี้เอื้อนข้าวกลางนะครับเพราะว่าข้าวดอจะเกี่ยวประมาณกลางตุลา นะครับตอนนี้ปลายตุลามันจะเป็นข้าวกลางนะครับเกี่ยวช่วง ปลายตุลาคำต้นพฤศจิกา